ไม่สบายหรือเปล่าครับ
นี่คุณมาทำอะไรอ่ะ
ผมก็มารับคุณไง แต่ว่าเห็นอันนี้เขาบอกว่าคุณปวดหัว คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
ฉันไม่เป็นไรหรอก
นี่มันเวลาเลิกงานแล้วนะ ผมมารับคุณออกไปทานข้าวด้วยกันนะ เราสองคนออกไปหาอะไรอร่อยๆทานกันนะครับ
ไม่เป็นไรอะค่ะ ฉันไม่อยากรบกวนเวลางานของคุณหรอก
แต่ว่าวันนี้ผมเคลียร์งานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่คุณ ฉันบอกแล้วไงว่าคุณไม่จำเป็นต้องฝืนใจมาทำอะไรในสิ่งที่คุณไม่อยากทำกับฉัน
คุณนุชทำไม คุณถึงได้คิดแบบนั้นนะครับ
จะให้ฉันพูดตรงๆไหม ตั้งแต่เราแต่งงานกันมาเนี่ยดูเหมือนคุณจะตั้งใจหลบเลี่ยงฉันตลอดเวลา จนฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วนี่ คุณอยากแต่งงานกับฉันจริงๆหรือเปล่า
คุณนุชคือ คุณนุชครับผม
คุณกลับบ้านมาตอนที่ฉันเข้านอนแล้ว คุณตื่นออกไปทำงานตั้งแต่ตอนเช้าตั้งแต่ฉันยังไม่ตื่น ตั้งแต่เราแต่งงานกันมาเนี่ยเราไม่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเลยด้วยซ้ำ ฉันเป็น CEO เป็นเจ้าของบริษัทดูแลธุรกิจตั้งเท่าไหร่ ดูแลพนักงานตั้งกี่คน ฉันยังมีเวลาว่างมากกว่าคุณเลย
คุณนุชครับคือผมเนี่ยต้องไป เข้าเวรนะครับ คือผมไม่
อย่าบอกนะว่าคุณยุ่งเรื่องงาน เพราะที่ฉันรู้มา คุณยุ่งก็เพราะว่าคุณเป็นคนไปขอแลกเวรกับคุณหมอคนอื่นเขาเอง
นี่ใครบอกคุณนะครับคุณนุช
ใครบอกฉันมันไม่สำคัญหรอกว่าแต่คุณนะตอบฉันมาตรงๆดีกว่า ว่าถึงเมื่อคุณไม่รักฉัน คุณไม่อยากอยู่กับฉัน แล้วคุณจะแต่งงานกับฉันทำไม
คุณนุชผมว่าคุณใจเย็นๆก่อนนะครับผมว่ามันไปกันใหญ่แล้ว
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าวันนี้คุณยังพอมีเวลาอยู่บ้างนะ คุณไม่ต้องพาฉันออกไปทานข้าวข้างนอกหรอก คุณเอาเวลากลับมานั่งคิดทบทวนดีกว่า ว่าคุณยังอยากอยู่กับฉันจริงๆใช่ไหม ส่วนฉันก็จะกลับไปนั่งคิดทบทวนตัวเองด้วยเหมือนกัน
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้าง ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร ได้แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะผ่านพ้นมันไปไว้